สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางมาตลอดเนาะจ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอย สูตรแยกสี่นอยจ้าวันที่สามสิบเดือนห้าหกหามาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้าก่อนสิไปรับชมวันที่สามสิบเนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ยี่สิบเก้ากันก่อนเนาะจ้าว่าจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้า สำหรับวันที่ยี่สิบเก้าจ้า วันนี้สูตรปังปังจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้านอยเฉพาะกิจหกห้าลูดจ้าผลสรุปนอยเฉพาะกิจ เก้าสามเก้าสามเก้าลุดไปเนาะจ้าบนสองตัวล่างหกห้าหกห้ามาคูเด่นเนาะจ้าเนาะพีพีเอฟซีจ้าหกห้าเนาะจ้าสายลูดสายวิ่งของเขาเข่าตรงๆเนาะจ้าหกห้าจ้าเด่นหกลูดหกเด่นห้าลูดห้ามาจ้าพิเศษจ้าเจ็ดหกลูดผลสรุปน้อยพิเศษบนเจ็ดสามสามเด่นเจ็ดลูดเจ็ดมาในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับน้อยพิเศษเนาะจ้าสองตัวล่างเก้าแปดลูดไปเนาะจ้าน้อยพิเศษจ้าปกติห้าสี่ลูดจ้าผลจ้าสามห้าสี่ห้าสี่กับมาคูเด่นเนาะจ้าเนาะพีพีเอฟซีจ้าเด่นหาลูดหาเด่นสี่ลูดสี่มาจ้าสายลูดสายวิ่งของเขาเข่าตรงๆเนาะจ้าห้าสี่จ้าสองตัวล่างสี่สองสี่สองจอยกระจับคู่ลูดไปเนาะจ้าเด่นสี่ลูดสี่มาเนาะจ้าสายลูดสายวิ่งของเขาเข่าตรงๆเนาะจ้าสี่สองจ้าสี่สองเนาะจ้า เด่นรวมให้สองเนาะจ้าถ้า พี พี เอฟ ซี เอาเด่นรวมมาจับคู่กับเด่นปกติเนาะจ้าสี่สองกับเข่าตรงๆเนาะจ้าสายลูดสายวิ่งน้อยปกติเนาะจ้าเด้งบนล่างเนาะจ้า วี ไอ พี จ้าศูนย์เก้ารูดผลสรุปจ้าบนเจ็ดสี่สองรูดไปเนาะจ้าสองตัวล่าง วี ไอ พี เก้าแปดเก้าแปดจอยกระจับขู่รูดไปเนาะจ้าเด่นเก้ารูดเก้ามาจ้าได้เฮเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี จ้ามือนี่สายรูดสายวิ่งของเขาเข่าตรงๆจากเก้าแปดจ้า เด่นเก้ารูดเก้ามาจ้าเด่นรวมจ้า เด่นรวมเข้าไปที่สองเนาะจ้าสี่สองน้อยปกติแล้วก็สี่สอง วี ไอ พี จ้าสำหรับเด่นรวมเนาะจ้ากันเบิ่นจอยหายหกหกห้าห้าออกสามสามยินดีกับ พี พี เอฟ ซี ที่ตามฮานอยสูตรแยกสี่นอยวันที่ยี่สิบเก้าจ้าสายลูดสายวิ่งของเขาเขาเต็มๆจ้า คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าวันนี้นอยเฉพาะกิจจ้าเด่น หนึ่ง ศูนย์รูดจ้านอยเฉพาะกิจหนึ่งศูนย์รูด หนึ่งมีหนึ่งสาม ก็อย่าลืมวิ่งรูดด้วยเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าฮานอยออกเป็นรอบๆเนาะจ้า หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าจ้า คู่เด่นเนาะจ้าคู่เด่น ศูนย์หนึ่งเนาะจ้าหนึ่งศูนย์เนาะจ้าสำหรับคู่เด่นเนาะจ้าจอยให้คู่เด่นพร้อมเนาะจ้าเด่นรวมอยู่ที่เจ็ด และหกจ้ารวมเนาะจ้าสองตัวมาจับคู่กับเด่นของแยกแต่ละหน่วยได้เนาะจ้าเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม คู่เด่นเนาะจ้าเก้าแปดเนาะจ้าสำหรับคู่เด่นเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นแนวทางได้จ้าคู่เด่นเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นแนวทางได้จ้าปกติเจ็ดหกรูด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งจ้า คู่เด่นเจ็ดหกเนาะจ้า เก้า แปดรูดจ้าสำหรับ วี ไอ พี กับชนกับปกติเนาะจ้าเด่นรูดเนาะจ้าเก้าแปดจ้าเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดหก คู่เด่นเก้าแปดจ้าสำหรับ วี ไอ พี กันเบิ้ลเนาะจ้ากันเบิ้ลนำไปเป็นแนวทางได้ถูกน้อยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้าเก้าเก้า แปดแปดจ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้าหนึ่งสาม หนึ่งห้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ กันเบิ้ลแปดแปดจ้า เก้าสอง เก้าสาม แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ปกติแปดเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่งจ้ะ หกศูนย์ หกเก้า วี ไอ พี เก้าสอง เก้าสี่ แปดสาม แปดหกจ้ะ อย่าลืมไปกับทุกรอบจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ พี่พี เอฟ ซี จ๋าบางครั้งก็อาจจะเข้ามากแต่บางวันก็อาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่จอยฟังได้เลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า